มาย่าโมนะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้จะพามา ไหว้ย่าโมนะคะ นี่วันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ ก็นี่เป็นที่ท่องคาถาของย่าโมนะคะ นี่ แล้วก็จะพาไปแก้บนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูชุมพลข้างหลังเห็นไหมคะ เป็นประตูนะคะ ประตู ที่คนเขาจะพากันมาลอด3 ครั้งก็บางคนก็จะได้แฟนอยู่ที่นี่ บางคนก็จะได้กลับมาอีก หรือว่าได้มาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ นี่เนาะ ถ้าใครเคยได้มาไหว้นะคะ โอเค นี่นะคะ ก็พาแม่มาไหว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นย่าโมนะคะ เนาะ เราก็มาไหว้ขอพรแล้วนะคะ พร อันนี้ก็เป็นประตูชุมพลนะคะ ไปลอดไหมแม่ ไปลอดในนี้ก่อน ลืม อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ของย่าโม นะคะ โอ้โห แดดร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปลอดประตูชุมพลนะคะ ฝั่งทางนี้เนาะ3 รอบ เอาให้ทะลุประตูนะ นี่นะคะ ก็เป็นประตูชุมพลเขาให้ลอดมาตรงนี้ เป็น ข้ามไป3แล้วก็กลับมา3 รอบ เขาบอกว่าจะได้ผัวอยู่ที่นี่ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรอบที่2เป็นประตูชุมพลนะคะ 3ยัง อีกรอบนึง ใช่ไหม โอเค3 รอบ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ อันนี้นะคะเราก็มาแก้บนนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดครกหมากพลูตำสดถวายพรคุณย่าโมนะคะ ก็เป็น พลูเป็นชุดแบบนี้
บีแบมติ๊กเบียบ
นี่นะคะ แล้วก็เขาจะให้ผลไม้เป็นชุดหนึ่งนะคะ แก้แล้วก็จะมีเพลงโคราช นี่นะคะ เป็นชุดนะเนาะ
เชิญไปตำหมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ผสมไปแล้วค่ะแม่มาตำ
อันนี้ก็มาตำหมากให้แม่ย่านะคะ ก็มาแก้บนให้แม่ย่าเนาะ
แม่ไปยืนค่ะ
มาแม่ โอ้ยอร่อยแท้เนาะนี่แม่ย่าเอ้ยได้หมากปากแดงจ่อยแล้ววันเนี้ย เดี๋ยว แกจะว่าโอ้ไม่อร่อยเลยไป ให้ร่ำให้รวยเด้อย่าโมเอ้ย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักทีเถอะเนาะงวดนี้ <laughs> นี่นะคะโอเค แล้วเขาทำยังไงต่อ ปูไปถวายแล้วก็ผลไม้เนี่ยก็ช่วยยกไปนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ เราก็ มาแก้บนนะคะก็มีหมากมีพลูผลไม้นี่นะคะเครื่องครบชุด ผลไม้กล้วยพวกผลไม้แล้วก็หมากพลูนะคะ นี่ ยาโมเอ้ยมาละเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นรอบๆของ ย่าโมนะคะร้านย่าโมจะอยู่ตรงคลังพลาซ่าตรงนี้นะคะ นี่เนาะ
กายแข็งแรงหายป่วยสมความปรารถนา เมื่อคุณย่าช่วยได้สมความปรารถนาแล้วคุณกาญจนาสอนพุทธจึงได้จัดได้หาเพลงโคราช มาแก้บนคุณย่าโมเพื่อเป็นการแก้ปากแก้คำดวงวิญญาณคุณย่าโมนะครับผมขอกราบอัญเชิญดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์คุณย่าโมจงลงมาสดับรับฟังเพลงโคราชมาแก้บนของคุณกาญจนาและก็ขอเชิญท่านเจ้าภาพนะครับได้รับฟังเพลงไหพรจากหมอเพลงโคราชเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับขอเชิญรับฟังครับ
ไม่เคยคิดเนอบนเหนื่อย
โอ้ยาโมเอ้ยเพลงอย่างเพราะเลย
ละเนอบนลาวันนี้คุณกาญจนา ดอกนายาเอ้
ชียาเชชัยยาเชช
ยมาแก่บนแล้ ว
นี่ก็เป็นเพลงย่า
า
หายเจ็บหายป่วยสมปรารถนาเอาเพลงมาให้ยา
โมนะคะ
แล้วก้อนแก้วว่าเนิมไม่คิดจะบนลบว่างามเอ้ยบนลี
ชียาเชชา
ไม่ให้อามองยาหมุนมาแก้บนคุณยาโมให้อยู่สนุกสุขโอเจ็บจะได้ไข่ยามี ได้ไข่ยามีมากราบไหว้ยาโมแล้วไม่ให้ยามือ ยา มือศัตรูหมู่มารอย่าได้มีทั้งภัยรี อย่าได้มองทั้งทรัพย์สินเงินทองอย่าเสียไปให้ได้มา ขอให้คุณกาญจนาและครอบครัวนี้อยู่สุขี
สาธุเด้อย่าโมเอ้ยปกปักรักษา
สุขี ให้มั่งมี แต่เงินนะจะทำอะไรก็ให้ได้นับ รับแต่เงิน
สาธุสาธุเด้อ สาธุ
โอ
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
บรรจงมิตรขบค่ะ
คุณแม่บรรจงด้วยนะคะ
ว่าที่บนเอาไว้ก็ได้สมหวังว่าคุณ Kanjana คุณเมฆบรรจงนี่ก็ยังดอกนายา ได้หาเพลงมาเล่น วิญญาณญาท่านฟังอยู่ท่านคงจะรู้จะเห็นลูกออกสำเนียงเสียงดังอย่าจงมาฟังโมเพลงเลย ที่บนเอาไว้ก็ได้เพลงลูกหลานจะลืมยายจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็ให้ลงมาเนยยาย ลงมาเนยยายแม่บรรจงคุณ Kanjana นี่จะลืมยายที่ได้อำนวยช่วยให้ เนยยายที่บนยาหาเพลงมาเก็บก็นำถือเท่ๆกายาโมให้อยู่สนุกสุโขยพบมุ่งพญามาร จะเนื้อเงินให้ได้เงินให้ไหลมาแทนอยู่เป็นล้านจะเอาอะไรก็ให้ไหลมาล้นอย่าจน
สาธุสาธุ
เป็น เลย
สาธุสาธุ สาธุ
คุณน้อยเอ้ยคุณใหญ่ เมื่อในพระเคยอาศัยตรงหน้าอย่าเอ้ยคุณยุม ก็ผูกช้างอยากได้โสมาบนยาโมก็ได้สมให้คุณจากคุณยนมาเกบนว่าคุณยา
สาธุ
ไม่วันทุนวันเถิดไหนก็เกิดวันไทยอยากให้สมอารมณ์หมายในลูกหลานมาวันทา หลานมาวันทากาในนาวันทุกข์เนื้อไม่ใช่วันลูกนะ วันธรรมที่เรือเพ เข้าใจพายขออยากก็ได้ สมใจผู้สิ่งที่ขออยากก็ปรากฏได้สมหมายใจพอ หนูไต ยังบนตรงคุณ Kanjana ก็ไม่หลง ความบนโตสิ่งที่ขอก็ได้เทเท เลเกบน ตาม
ลูกเราและเนื้อถูกการอย่าให้มีทุกวัน
อยู่กันไหนนี่แม่
น้องนาอย่าเอ
เยี่ยมเมืองการปักธงชัยอะค่ะ บ้านที่แม่ จ้ะ บ้านอะไร
ยทุกแถ
บ้านทุกเพ
บ้านพระเยี่ยม
ว
โอ้
ให้ยาและ
เรียนบ่อยอยู่บ้านตาเยี่ยม
ยาเล่งก็มีคุณ
จ้า
Kanjana และคุณบรรจงเขาหาเพลงให้ยาแล้วให้เขาพ้นทุกข์สุขใจเราอยู่สบายกันทุกคน
ยาเชชา
ให้สิ้นบันสิ้นบากสิ้นหนักและสิ้นเบาถึงยังไงยังให้เขามีแรงสิ้นบาทค่าสิ้นบน บาทค่าสิ้นบนสิ้นแดดสิ้นบทพน้ำแรงแห่งหมด ปลาก็สิ้น พวนเก็บรูบ้านอย่างซาไปเกิดเป็นนาย ยาซาบ่าวยาจงอวยช่วยให้เขา อยู่สบายใจสเบย ไม่คิดมาก็มากกให้มีแต่โชคไหลเข้ามาเกยเรื่องที่ร้ายให้เกิดมีเข้ามา
ว่านาเต้นนาเอ้ยนารำ เองก็ทำดอกนายาเอ้ยนาไร ลูกหลานมาเกบนก็ให้สมตั้งใจมากราบไหว้ท้าวสุรนารี เองจะลืมยาไม่จะอยู่ได้ยนยาหมูได้เป็นใหญ่เป็นโตยันถูมีดยามี ยามีทางอีสานหลานยาหมูเนื้อไม่ทำยามือ ยามือให้ยาเทลานช่วยลูกให้มีสุข ว่ามีโคได้เป็นใหญ่เป็นโตท้าวสุรนารีท่านมีคุณ คือเจ้าภาพ แม่บรรจงคุณ Kanjana บริสุทธิ์ให้มีแต่วันพุธนะ วันหนุนจะไปทางไหนมาทางไหนมีแต่ความสุข ทุกๆวัน
สาธุสาธุ
ไม่ต้องห่วงคนไทยเยี่ยมคนใจดี ใจดี
ใครอยากพักผู้ชาย
แม่ไปเด่นเพลงได้รางวัลดี
ก็ธรรมดา คนเรา
มาก็มีที่ไหน
เกิดมาต้องไหวงามและไหวเหมาะ
ได้
เรามีลูกพ่อไหวพ่อและนาพ่อสุเน
วายบูนะ
เอ
ชียาเชของคนตัวเลยเด้
้ยแม่เสน่ห์เอ้ยไหวแม่ อย่าให้นักเลงมันตามมาล่อให้แม่ก็พอ แกตามมาแลจะไหวรับไหวเมาไหวข้าวไหวมูเน
ชียาเชชา
ใช่
ให้เพลงฉันนี้มีทีเด็ดนะพ่อสุเนศกับแม่เสน่ห์ให้คนชมผสมพระเนที่ใจสนับสนุน สนับสนุนสเน่สานอและฉันจะโอสาวอน โอสานมให้พรสวรรค์ ก็ฉันดาอย่าให้นา ของฉันดำให้พ่อกับแม่มาแนะมานำให้เพลงฉันลือชื่อฉันดัง อย่าให้นั่งเบปุราบิดเหมือนปลาที่ติด อยู่ก้นระบังช่วยออกอุบายอย่าให้ระเบียบต้องบอบราง
ว่าโกดอกนาปุยนี่ละบง ไม่มีเจ